ขณะนี้ผมกำลังอยู่บนทางด่วนเส้น บูรพาวิถี ตอนนี้กำลังจะมุ่งหน้า สู่ชลบุรี บนทางด่วนเนี้ยเส้นเนี้ยจะมีกล้องตรวจจับความเร็วเนี่ยชนิดแบบใช้เรดาร์ อาจจะมีจุดที่ติดตั้งอยู่เนี่ยก็ ก่อนลง ทางด่วน เข้าสุวรรณภูมิ จะมีอยู่หนึ่งจุด เดี๋ยวเราจะทดสอบอุปกรณ์ ดูว่าการทำงานอุปกรณ์เป็นยังไงบ้างนะครับ ข้างหน้าเนี่ยตรงเสาป้ายเนี้ย ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเนี่ยจะมีกล้องอยู่หนึ่งตัว เดี๋ยวเราจะลดความเร็วตรงช่วงนี้ไปดูการทำงานเนี่ยกล้องจะหลบอยู่เนี้ย กล้องเนี่ยจะจับจากทางด้านหลัง ถ้าเราขับรถมาเนี่ย เราเนี่ยจะถูก จับทะเบียนป้ายทะเบียนจากด้านหลัง คือเครื่องเนี่ยจะเตือน เมื่อ ผ่านเข้าไปใน จุดที่ติดตั้งกล้องอยู่ทำให้เราไม่สามารถที่จะตรวจพบได้ล่วงหน้า นะครับเพราะฉะนั้นจุดนี้ต้องอาศัย การสำรวจเส้นทางก่อนว่าจุดไหนบ้างและถึงเวลาเราก็ชะลอ ส่วนจุดที่สองเนี่ยจะมีอีกจุดหนึ่งก็คือก่อนลง บางบ่อ